กดก็แพงนะ
วันนี้พามาเที่ยวตลาดชุมชนนะคะ ตลาด
อ่อนเนื้อ
เอ่อ ของชุมชนชาวแพสแกกังอะค่ะจังหวัดอุทัยธานี
อร่อยค่ะ
อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย
สินค้านี่เป็นสินค้าโอท็อปนะคะชาวแพ
ฉันต้มไปโลปลาหน้าโบดสิบกิโลเมื่อแป๊บเดียวหมด
เอ่อ รุ่นปู่ย่าตายายเรา
อ๋อสวาย
ทำปลาย่าง เหมือนเอาปลาในแม่น้ำลำคลอง
แพงสุดคือปลา
แม่น้ำสแกกังอะฮะ เอามาย่าง
สิบกิโลปลาสดย่างแล้วเหลือสองกิโลกว่าเองนะสดสิบโลนะ
แล้วก็มาเป็นสินค้ามาขาย แต่ขายที่บนแพค่ะ
เนื้ออ่อนนี่ใหญ่มากเลยนะ
บนเรือนแพเลยฮะ
สองกิโลกว่า
นะคะ มีสินค้าหลายอย่างค่ะ
ไม่มีแล้วไปหาที่ไหน
ถ้าใครมีโอกาสได้มาแวะชมได้นะคะที่
ราคาสูงมาก ให้อันเล็กไม่ใช่
อุทัยธานีค่ะ แพคลองสแกกัง ส่งพิกัดวัดโบสถ์นะฮะ
อืม
ชิมไหมชิมได้นะ
ขอเชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะ
ได้ได้
ของอร่อยมาก
จิ้มน้ำพริกกินได้
แล้วคนที่ซื้อส่วนใหญ่ก็ซื้ออะไรปลาเนื้ออ่อน
อืม ปลาเนื้ออ่อนปลาโคตรนั่นน่ะเนื้อปลาเนื้ออ่อนนั่นน่ะ ที่คลิปนั่นน่ะ
ไอ้ลูกสาว